สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆกลุ่มมหัศจรรย์ฉันออมเงินนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันนะครับในช่อง YouTube นะครับมหัศจรรย์ฉันออมเงิน Channel นะครับผมหลายๆคนนะครับก็ถามแอดเข้ามากันเยอะมากว่าเกี่ยวกับตัวของสินเชื่อนะครับ k-pay later เนี่ย k-pay ให้ก่อนเนี่ยว่าเมื่อเราได้รับการอนุมัติแล้วนะครับ เราจะไปใช้จ่ายอย่างไรนะครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับผมกับพี่ๆน้องๆที่ผ่านการอนุมัตินะครับ บางคนอาจจะได้วงเงินไม่เยอะนะครับ บางคนอาจจะได้ 2,000 5,000 7,000 นะครับ หรือบางคนได้ 10,000 นะครับ หรือบางคนก็ได้เต็มวงเงินเลยก็คือ 20,000 บาท ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไว้โอกาสหน้านะครับ และสำหรับคนที่บอกว่าโอ้ยไป ยื่นขอสินเชื่อทำไมนะครับ มาสร้างหนี้ให้กับตัวเองนะครับ อย่าลืมนะ คนที่สามารถขอสินเชื่อทางธนาคารแล้วผ่าน นั่นแสดงว่าธนาคารมองเห็นว่าคุณนั้นมีเครดิตครับ พอเรามีเครดิตเนี่ยนะครับผมเราก็ต้องรักษาเครดิตของเราไม่ว่ามันจะเป็นเครดิตมากเครดิตน้อยก็ตามนะครับ เพราะในอนาคตเราไม่รู้นะครับว่าเราอาจจะต้องมีความสินเชื่อต่างๆนะครับ หรือว่าใช้เงินนะครับในการทำธุรกิจของเรานะครับ การที่เรามีประวัตินะครับ เกี่ยวกับการขอสินเชื่อชำระสินเชื่อกับทางธนาคาร ก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายนะครับสำหรับธนาคารที่จะอนุมัติสินเชื่อต่างๆให้กับเรา ดังนั้นหนี้นะครับ การเป็นหนี้เนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะเลวร้ายเสมอไปนะ มันก็ยังมีข้อดีของมันอยู่นะครับผม ดังนั้นวันนี้ถ้าใครที่ได้ตัวของสินเชื่อ k-pay later k-pay ให้ก่อนแล้วนะครับ เราจะมาดูกันว่าจะมีวิธีการนำไปใช้อย่างไรนะครับ มาดูกันครับ มาดูตามแอดเลยครับผม ครับผมทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะ ใช้สินเชื่อตัวของ k-pay later เนี่ย k-pay ให้ก่อนได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยครับพี่ๆน้องๆก็ต้องไปดูร้านนะครับผมที่เราจะเข้าไปจับจ่ายใช้สอยนะครับ ว่ามีสัญลักษณ์ดังต่อไปนี้ นั่นก็คือสัญลักษณ์ของปิ๊บนะครับนี่เห็นนะครับมันจะเป็นตัวอย่างนี้ครับปิ๊บจ่าย QR ได้ทุกธนาคารก็คือสัญลักษณ์ตรงนี้ครับผมเราสามารถใช้ตัวของ k-pay later ได้นะครับ และอันที่2นะครับที่สามารถใช้กับตัวของสินเชื่อ k-pay later k-pay ให้ก่อนนั่นก็คือตัวเครื่อง EDC นะครับผมเครื่องรูดนะครับของธนาคารกสิกรไทยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ร้านใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านทองร้านอาหารนะครับ หรือว่า ร้านผ่อนโทรศัพท์นะครับหรือร้านเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับ ผมก็จะส่วนใหญ่จะมีเครื่องรูดตัว EDC นะครับของธนาคารกสิกรไทยอยู่นะครับมันก็จะมีลักษณะสัญลักษณ์ปี๊บด้วยนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถใช้ตัวของ สินเชื่อ k-pay later ได้นะครับ และตัวที่ 3 ครับผมนั่นก็คือ ตัวของ K Plus Shop นะครับผมซึ่ง K Plus Shop นี้ส่วนใหญ่ร้านค้าไม่ว่าจะเป็นร้านค้าออนไลน์นะครับร้านอาหารทั่วไปไม่ว่าจะขนาดใหญ่ขนาดเล็กนะครับก็จะมีตัว K Plus Shop นะครับอยู่นะครับซึ่งเราก็สามารถที่จะใช้ตัวสินเชื่อ k-pay later k-pay ให้ก่อนได้นะครับผมดังนั้นนะครับเราจะมาดูกันว่าเราจะใช้อย่างไรนะครับ สมมุตินะครับผมว่าแอดเนี่ยวันนี้อยากจะกินพิซซ่าเจนะครับก็เลยเดินทางไปที่ร้านอาหารเจแตะสุกนะครับซึ่งร้านอาหารเจแตะสุกเนี่ยเขาก็จะมี K Plus Shop เหมือนกันนะครับเราก็ไปบอกร้านค้านะครับบอกว่าเราจะขอจ่ายนะครับบิลเนี่ยด้วยตัวของสินเชื่อ k-pay later นะครับหรือ k-pay ให้ก่อนเนี่ยนะครับผมทีนี้ทางร้านนะครับผมเขาก็จะสรุปยอดนะครับแล้วก็เป็น QR code ขึ้นมานะครับให้เรานะครับอย่างเช่นจำนวน500 บาทนะครับพอเราเห็นตรงนั้นปุ๊บเราก็จะจ่ายด้วยสินเชื่อตัวนี้ใช่ไหมครับเราก็ไปที่ตัวของแอปพลิเคชัน K Plus นะครับแล้วก็กดเข้าไปที่คำว่าจ่ายบิลนะครับเห็นไหมครับพอเรากดเราไปปุ๊บมันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาครับ แล้วมันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับผมหน้าพอเราคลิกตรงคำว่าจ่ายบิลนะครับเราก็จะเห็นตรงมุมนะครับผมขวามือมุมบนสุดนะครับก็จะเป็นตัวของสแกนนะครับเราก็กดเข้าไปเพื่อที่จะสแกน QR code ที่ร้านค้านะครับให้กับเรามาเมื่อกี้นะครับที่แอดบอกนะครับว่าไปอุดหนุนพิซซ่าเจร้านอาหารเจแตะสุกนะครับเขาบอกยอดมาว่า500 บาทนะครับแล้วก็ ไปสแกนตรงนั้นนะครับพอเราสแกนนะครับปุ๊บมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ครับ ครับผมมันก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับว่ายอดชำระของเรานะครับผมค่าพิซซ่าเจแตะสุกเนี่ยก็คือ500 บาทนะครับเขาก็จะมีรายละเอียดให้เราว่าดอกเบี้ยใน 25% ต่อปีนะครับตอนนี้วงเงินคงเหลือของเราเนี่ยมีกี่บาทนะครับเขาก็จะบอกไว้ละเอียดและที่สำคัญนะครับอยากจะให้พี่ๆน้องๆได้ดูนั่นก็คือเขาจะบอกว่าแล้วเราจะเลือกแผนการชำระอย่างไรนะครับผมอย่างเช่นตอนนี้นะครับเขาจะมีให้ชำระแบบ1เดือน3เดือน5เดือนเห็นไหมเขาออกให้เราก่อนนะครับผมเราจ่ายทีหลังได้อย่างเช่น1เดือนเนี่ยถ้าเป็นค่าพิซซ่าเนี่ยเราก็จะ ยอดชำระต่อเดือนก็คือ514 บาทนะครับผมดอกเบี้ยก็คือ 13.70 บาทอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเราเลือกที่3เดือนนะครับผมยอดชำระต่อเดือนก็176 บาทนะครับดอกเบี้ยเนี่ย 20.83 บาทนะครับเราก็ยอดชำระต่อเดือนรวมก็คือ176 บาทเราก็ชำระไป3เดือนนะครับผมเห็นไหมเราก็เลือกสามารถเลือกเองได้1เดือน3เดือน5เดือนนะครับแอดก็โอเคเลือกสัก1เดือนแล้วกันนะครับผมรอเงินเดือนออกนะครับก็คลิกไปที่1เดือนแล้วมันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาครับ แอดก็เลือกที่ 1 เดือนนะครับผมก็คลิกลงไปที่ 1 เดือนมันก็จะปรากฏเป็นปุ่มสีเขียวขึ้นมานะครับเขาก็จะสรุปให้เราฟังบอกว่าจากการที่เราซื้อพิซซ่าเจ500 บาทนะครับยอดชำระต่อเดือนก็คือ514 บาทนะครับดอกเบี้ยเนี่ย 13.70 บาทนะครับยอดชำระต่อเดือนรวม514 บาทนะครับก็ตามแต่สะดวกของแต่ละคนนะครับบางคนไปผ่อนทองคำไปผ่อนเฟอร์นิเจอร์ไปผ่อนโทรศัพท์ไปผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันจำเป็นนะครับผมก็สามารถแบ่งชำระเป็น 1 เดือน 3 เดือน 5 เดือนได้นะครับสูงสุดได้ 5 เดือนนะครับส่วนแอดก็คลิกลงไปที่ 1 เดือนนะครับมันก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมาครับผม พอแอดเลือกนะครับผมที่ 1 เดือนนะครับเราคลิกเข้าไปมันก็จะขึ้นหน้านี้เป็นหน้าสรุปนะครับอย่างเช่นก็คือค่าใช้จ่ายนะครับในการซื้อพิซซ่าเจแป้งสดแต่สุก500 บาทนะครับค่าธรรมเนียม0 บาทดีมากเลยนะครับแล้วก็เขาจะบอกว่าชำระด้วย k-pay later นะครับระยะเวลาการผ่อน 1 เดือนนะครับอัตราดอกเบี้ยเรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับชำระทุกวันสิ้นเดือนนะครับสมมติวันนี้แอดมาซื้อพิซซ่าเจนะครับผมวันที่ 21 พฤศจิกายนนะครับแล้วแอดก็ต้อง มาเริ่มชำระวันที่ 31 ธันวาคม 64 นะครับเงินเดือนออกพอดีเลยนะครับผมเห็นไหม การที่เราใช้สินเชื่อมันเป็นประโยชน์ก็คือเราสามารถนะครับผมกระแสเงินสดของเราเนี่ยมันก็จะอยู่ในสภาพคล่องได้ดีนะครับยอดชำระต่อเดือนก็คือ514 บาทนะครับผมแอดก็มาชำระในตัวของสินเชื่อเนี่ย k-pay later k-pay ให้ก่อนเนี่ย514 บาทดอก 14 บาทเองครับผมมันก็ถือว่าโอเคนะครับผมรักษาสภาพคล่องนะครับผมของ กระแสเงินสดของเราไว้ได้นะครับผมและที่สำคัญนะครับสมมติว่าใครเลือกที่ชำระ 3 เดือน 5 เดือนแล้วก็สามารถคลิกเข้าไปตรงตารางแบ่งชำระได้เขาก็จะมีรายละเอียดให้เรานะครับอย่าลืมนะว่าเราใช้จ่ายไปนะครับสมมุติแอดมีสินเชื่ออยู่ 10,000 บาทนะครับจ่ายไป500นะครับผมมันก็จะเหลืออยู่ 9,500 บาทนะครับสมมุติว่าแอดวันที่31ธันวาคมแอดก็ชำระ514 บาทนะครับวงเงินสินเชื่อจาก 9,500 บาทมันก็จะขึ้น 10,000 บาทเห็นไหมตัวเนี้ยสินเชื่อตัวเนี้ยมันช่วยรักษาสภาพคล่องของเราได้ดีมากๆนะครับ ครับผมเมื่อ เราอ่านรายละเอียดครบหมดแล้วนะครับผมทีนี้เรารู้แล้วว่าเราต้องชำระยังไงใช้จ่ายยังไงนะครับสุดท้ายเราก็มากดยืนยันนะครับผมเพื่อที่จะเป็นการ สรุปยอดแล้วก็จ่ายเงินชำระเงินของเรานะครับโดยใช้สินเชื่อ k-pay later k-pay ให้ก่อนนะครับหวังว่า พี่ๆน้องๆที่ฟังคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับก็จะเข้าใจมากขึ้นนะครับถึงวิธีการใช้นะครับอย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องไปดูสัญลักษณ์ปี๊บนะครับเครื่องEDC นะครับสแกนของ ธนาคารกสิกรไทยนะครับหรือว่าตัวของ K Plus Shop นะครับซึ่งส่วนใหญ่หลายๆร้านก็จะมีอยู่แล้วนะครับผมดังนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนนะครับจะใช้ตัวของสินเชื่อ k-pay later K-pay ให้ก่อนให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับแล้วก็ให้รักษาสภาพคล่องนะครับผมของกระแสเงินสดในมือของเราไว้ให้ดีที่สุดนะครับดังนั้น คลิปนี้นะครับการใช้สินเชื่อ k-pay later นะครับแอดก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ในคลิปหน้าเราจะมีอะไรมาบอกกล่าวกันอีกก็ไว้เดี๋ยวแอดลงในช่องมหัศจรรย์ฉันออมเงิน Channel นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบพระคุณมากๆครับผม